สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา MLT Weekly วันนี้อยู่กับผมเพชรครับ
ฟ้าค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีสาระดีๆ พร้อมกับเมนูเด็ดๆ เกี่ยวกับธัญพืชชนิดหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ใช่แล้วค่ะ จาก อี พี ที่แล้วคุณหมอต้นสกุลแพทย์แผนจีน ได้แนะนำเมนูสำหรับผู้ป่วย Long COVID มาหลายอย่างเลยนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลูกเดือยครับ
นะครับตัวลูกเดือยเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูเรื่องการทำงานของกระเพาะลำไส้ในทางแพทย์แผนจีนได้ ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ขับพวกความชื้น แล้วก็ดูแลเรื่องของพวกอาการถ่ายเหลว หรือว่าท้องเสียในผู้ป่วยที่เป็น Long COVID ได้ด้วยครับ
นอกจากจะช่วยบรรเทาอาการ Long COVID แล้ว ลูกเดือยยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายนะคะ เช่น ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยไม่ให้ปอดและหลอดลมอักเสบค่ะ
ประโยชน์อัดแน่นขนาดนี้นะครับ ผมเชฟเพชรก็คงไม่พลาดที่จะมานำเสนอเมนูดีๆเพื่อสุขภาพให้ทุกท่านได้นำไปลองทำตามกันดูนะครับ
วันนี้เชฟเพชรมีเมนูเด็ดๆอะไรมาทำให้พวกเราดูกันคะเนี่ย ตื่นเต้นจังเลย
ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเมนูยำลูกเดือยที่ทั้งทำง่ายและก็ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนประกอบของยำลูกเดือยในวันนี้นะครับ ก็จะแยกเป็นส่วนประกอบของน้ำยำได้แก่ มะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริกขี้หนูสด โดยสัดส่วนนะครับก็สามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลย แต่ก็อย่าปรุงให้รสจัดจนเกินไปนะครับ ต่อไปก็คือส่วนผสมอื่นๆครับ ต่อไปไปที่วิธีทำนะครับ เริ่มจากใส่น้ำมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาล พริกขี้หนู คนให้เข้ากันเลยนะครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือเลยครับ และสุดท้ายพระเอกของเราครับ ก็คือลูกเดือยนั่นเอง เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟ พี่ฟ้าลองชิมได้เลยครับ
อือหือแซ่บแถมมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าลองทำเองที่บ้านเนี่ยก็อย่าปรุงรสจัดเกินไปนะ
เห็นไหมครับว่าลูกเดือยนะครับ นอกจากที่จะอร่อยแล้วยังประกอบไปด้วยสารอาหารหลากหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยอาหาร โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เอ วิตามิน ซี ธาตุเหล็ก สารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอล กรดปามิติก และกรดไลโนเลอิกครับ นอกจากนี้นะครับ ลูกเดือยยังปราศจากสารกลูเตนนะครับ ฉะนั้นนะครับ ลูกเดือยจึงเป็นอาหารที่ดีและเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเซลิแอคด้วยครับ
อย่างไรก็ตาม ลูกเดือยอาจไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาท้องผูก และปัสสาวะบ่อย รวมถึงผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ อีกทั้งหญิงตั้งครรภ์ควรงดกินลูกเดือย เพราะอาจเป็นพิษต่อทารกในครรภ์ และเป็นอันตรายต่อการตั้งครรภ์ได้ รวมถึงผู้ป่วยโรคเบาหวานก็อาจจะต้องงดนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาลดระดับน้ำตาลในเลือด เพราะว่าลูกเดือยเนี่ยอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงมากเกินไปค่ะ
ในช่วงที่เรามีเวลาอยู่บ้านกันมากขึ้นนะครับผมก็อย่าลืมลองเอาเมนูง่ายๆประโยชน์เน้นๆแถมยังสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วย Long COVID อย่างยำลูกเดือยไปลองทำทานดูที่บ้านนะครับ
ต่อไปเข้าสู่ช่วง Weekly News ค่ะ ประธานสมาคมโรคเอดส์นานาชาติเผยว่า พบผู้ป่วยหญิงจากสหรัฐอเมริกาหายจากเชื้อ เอช ไอ วี เป็นรายที่สาม และเป็นเพศหญิงรายแรกของโลกค่ะ โดยผู้ป่วยหญิงรายนี้ได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ โดยใช้เลือดจากสายสะดือขณะเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว จากผู้บริจาคที่มีเซลล์ภูมิคุ้มกันต้านทานเชื้อ เอช ไอ วี ตามธรรมชาติ ทำให้หลังจากนั้นผู้ป่วยหญิงรายนี้ไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี และปลอดเชื้อแล้วถึง สิบสี่ เดือนค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าระบบภูมิคุ้มกันของผู้รับจะสามารถพัฒนาความต้านทานต่อเชื้อ เอช ไอ วี ได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามวิธีนี้เสี่ยงเกินกว่าจะนำไปใช้รักษาผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี รายอื่นๆ ดังนั้นผลที่ได้จากเคสนี้จะนำไปเป็นกลยุทธ์เพื่อพัฒนา gene therapy สำหรับรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามความหวังหลักของการรักษาก็ยังคงมุ่งเน้นไปที่ยา ซึ่งสามารถกำจัดเชื้อไวรัสออกจากร่างกาย รวมถึงวัคซีนที่เริ่มทดลองในมนุษย์เฟสที่หนึ่งแล้วเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ MLT Weekly ในสัปดาห์นี้นะครับโดยใน อี พี หน้าเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องอะไรกันบ้างพบกันได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Medical Leaders Thailand.